New Volvo เอฟ เอ็ม Euro ไฟว์ ไปได้ไกลแค่ไหนด้วยน้ำมันหนึ่งถัง One Tank One Trip Challenge ตากสงขลา ขับจริง บนถนนจริง บรรทุกจริงเต็มพิกัดกับน้ำมันหนึ่งถัง มาดูกันว่า Volvo เอฟ เอ็ม Euro ไฟว์ จะพาเราไปได้ไกลแค่ไหน ร่วมเดินทางไปกับเราใน One Tank One Trip Challenge
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มเดินทางนะครับจากภาคเหนือศูนย์บริการจังหวัดตากนะครับเรากำลังจะเดินทางลงไปที่ภาคใต้มาดูว่าน้ำมันหนึ่งถังของเราจะเดินทางถึงภาคใต้ไหม
Volvo สี่ร้อยยี่สิบ คันนี้ ถังน้ำมันเท่าไหร่ครับ
ถังน้ำมันของเราความจุอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ลิตรครับอาจารย์ตัวเลขที่คำนวณให้เราที่หน้าจอตามเรทที่ขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับเขาคำนวณให้เรา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ กิโล และถ้าเราขับประหยัดขึ้นนะครับเรทค่าเฉลี่ยเราทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆค่าเฉลี่ยน้ำมันที่บอกระยะทางวิ่งได้อีกกี่กิโลจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับอาจารย์
อ้าว
เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ต้องกังวลนะตัวตอนนี้เราสามารถวิ่งถึงหาดใหญ่ได้อย่างสบายๆ
เราจะได้รู้กันนะครับว่าวันนี้จะไปถึงหาดใหญ่หรือว่าจะเลยหาดใหญ่ไปอีกสักระยะทางเท่าไหร่วันนี้เราจะได้ทดสอบกันนะครับไปเล่า ลุย
จากระยะทางรถที่คำนวณกับเป้าหมายหาดใหญ่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร คาดว่าจะไปถึงได้โดยไม่มีปัญหาแน่นอน
อาจารย์มาถึงนครสวรรค์เนี่ยเข้าเขตนครสวรรค์เนี่ยตอนนี้
ครับ
เราใช้น้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เราใช้น้ำมันไปเพียงแค่ สามสิบสามจุดสาม ลิตรเราสามารถวิ่งไปได้อีก สองพันเก้าสิบเก้า กิโลเลยนะครับอาจารย์
โอ้
แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเรทเนี่ยจะจบเท่าไหร่
รถคำนวณว่าเราจะขับไปได้อีก สองพัน กิโลเมตร นั่นเท่ากับว่าเราจะเหลือระยะทางอีก หกร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียว แต่เรายังไม่ได้ขับผ่านเมือง ซึ่งอาจจะทำให้เรทน้ำมันตกลงมาได้
อาจารย์ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง จังหวัดประจวบนะครับและที่นี่ก็คืออำเภอทับสแกน้ำมันที่เหลืออีกมากกว่าครึ่งถังอาจารย์เราเดินทางกันมาตั้งแต่จังหวัดตากระยะทาง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรแล้วอาจารย์แล้วเราใช้น้ำมันไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลิตรไม่ต้องกลัวครับหาดใหญ่ถึงแน่นอนค่าเฉลี่ยที่ได้อยู่ตอนนี้
ก็น่าพึงพอใจ
เพราะฉะนั้นก็อาจารย์ครับ พร้อมยัง
พร้อม
ไปต่อเลยครับ
ไป
ไป
เราเดินทางมาเกินครึ่งทาง แต่น้ำมันยังเหลือเกินครึ่งถัง เพราะอะไรที่ทำให้ประหยัดน้ำมันขนาดนี้ อาจารย์สุเทพมีคำตอบ
คลิปนี้ที่เราเดินทางมาเนี่ยครับเราจะใช้ระบบ ไอ ซี เป็นหลักเลย มันเป็นออปชันนะครับที่สามารถเลือกติดตั้งเข้าไปในตัวรถของ Euro ห้า ได้ถ้าเรามาเปรียบระบบ ไอ ซี กับคนขับเนี่ยจะเห็นความแตกต่างเช่นในเรื่องของวิธีการขับรถในการขึ้นเขาครับระบบ ไอ ซี เนี่ยครับจะทำงานได้สม่ำเสมอมากกว่า ถ้าเปรียบเทียบกับคนขับที่ขับระยะทางที่ยาวๆขึ้น อย่างเช่นทริปนี้ครับเรามีระยะทางอยู่ที่พันกว่ากิโล เพราะฉะนั้นก็แน่นอนครับก็อาจจะต้องมีความเมื่อยล้าเล็กๆน้อยๆเข้ามาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความสม่ำเสมอของการขับขี่เนี่ย จะทำไม่ไม่ดีเท่ากับระบบ ไอ ซี ซึ่งเขามีความสม่ำเสมอกว่า ความสม่ำเสมอของระบบ ไอ ซี เนี่ยก็จะช่วยทำให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันการขับขี่ของตัวผมเองกับระบบ ไอ ซี นะครับ ภาพรวมออกมาเนี่ยระบบ ไอ ซี มันขับได้ดีกว่า และก็มีความประหยัดมากกว่าครับ ระบบ ไอ ซี ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเปิดระบบ Cruise Control แต่ว่าการเปิดครั้งแรกนะครับ การใช้งานต้องความเร็วเกินที่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แล้วเราก็จะเห็นรูปภูเขาขึ้นที่อยู่ในหน้าจอเรานะฮะหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็มาปรับ over speed set over speed นะครับเราก็กดปุ่มนี้นะครับ เราก็จะเห็นเลขที่อยู่ที่หน้าจอ เราก็สามารถใช้บวกลบเพื่อเพิ่มและลดได้ แต่แนะนำว่าควรจะบวก สี่ ไว้จะดีที่สุด เพื่อเวลารถเราไหลลงทางลาดชัน เกิน over speed ไปบวก สี่ จากที่เราตั้งไว้เนี่ยครับรถจะได้ช่วยในเรื่องของการชะลอความเร็วให้เราด้วย ข้อดีของการใช้ระบบ ไอ ซี นะฮะก็จะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ยไม่ไม่เมื่อยล้าครับ แค่ control ให้รถเนี่ยอยู่ในเส้นทางตามที่เราต้องการ คันเร่งเราก็แทบจะไม่ได้เหยียบเลย ตัวระบบ ไอ ซี เนี่ยเราไม่ได้ใช้เฉพาะทางราบอย่างเดียวนะครับ เรายังใช้กับทางขึ้นลงทางลาดชันได้ด้วย
ในส่วนของตัวน้ำยา AdBlue เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ในส่วนของน้ำยา AdBlue นะฮะเราเดินทางมาตอนนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า กิโลแล้วครับ เราใช้น้ำยา AdBlue ไปที่ สิบแปดจุดเจ็ด ลิตรครับอาจารย์ ไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่ใช้รถ ผู้ประกอบการที่ใช้รถยูโรห้านะครับอาจารย์ เพราะมันมันเพียงแค่เล็กน้อยมากเลย เพราะราคาในเรื่องของ AdBlue ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปด้วยครับอาจารย์
หลังจากที่เราเดินทางกันมากว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในที่สุดเราก็มาถึงหาดใหญ่ ไปดูกันว่าน้ำมันจะเหลือเท่าไหร่กันแน่
จาก
ครับ
ศูนย์ตากมาหาศูนย์อนันต์ที่หาดใหญ่
คือเรากะว่า หนึ่งพันสี่ร้อยกิโลคือน้ำมันต้องหมดใช่ไหมแต่มันยังไม่หมดครับอาจารย์
คือน้ำมันหมด ใช่ครับใช่แต่ตัวนี้มันเกินเป้าหมายเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ให้หมด
ต้องใช้หมด
อ่าใช้ให้หมด
งั้นพรุ่งนี้เราอาจจะเดินทางไปที่ด่านสะเดากันดีกว่า
ถูกต้อง
เพื่อใช้น้ำมันให้หมด
นะ
แล้วดูซิว่าเจ้ารถคันนี้นะครับ
อืม
จะวิ่งได้จนน้ำมันหมดถังเนี่ย กี่กิโลครับ เช้าแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อกันที่ด่านสะเดากันเลยดีกว่าครับอาจารย์
ไปครับ
เรามุ่งหน้าสู่ด่านสะเดา มาลุ้นกันว่าน้ำมันที่เหลือจะพาเราไปถึงหรือไม่
ถึงหาดใหญ่เมื่อวานน้ำมันยังไม่หมด
เราก็เลยเดินทางมาที่ด่านสะเดาต่อ ระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้าจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ
อืม
ใช้น้ำมันไปนะ สี่ร้อยจุดสอง ลิตร
มันก็ยังไม่หมด
ยังไม่หมดดี
ทำยังไงดีครับอาจารย์
คิดว่าเราจะต้องเดินทางต่อเอาให้หมดให้ได้ครับ
เออ เออ เอาให้หมดให้ได้ใช่ไหม
เพราะว่าน้ำมันในถังยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะเลยเราจะเดินทางกลับขึ้นไปแล้วกันจากตรงนี้ไปเนี่ยเราจะไปถึงสุราษฎร์ได้ไหมงั้นเราเดินทางไปกันต่อดีกว่า
อืม ไป
โอเคครับ
พร้อมครับ
ขับจากด่านสะเดาขึ้นมาเกือบร้อยกิโลเมตร รถก็แจ้งว่า
ตอนนี้ศูนย์กิโลนะฮะตอนนี้ที่หน้าจอบอกว่าระยะทางเนี่ยมันเหลือศูนย์กิโลแล้วไม่สามารถไปต่อได้แล้วแต่เราวิ่งมาแล้วนะครับเนี่ยระยะทางรวม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรใช้น้ำมันไปทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ลิตร
จากที่รถบอกว่าน้ำมันหมดแล้ว เรายังขับต่อมาประมาณอีก แปดสิบ กิโลเมตร ในที่สุดสิ่งที่รอคอยก็มาถึง
อ๋อหมดละ หมดละ
พอแล้วใช่ไหม
อืม
โอเค หลังจากที่เราขึ้นมาจากสะเดาเราก็ น้ำมันก็ออกออกอาการนะครับว่า หมดเกลี้ยงจริงๆ
ตอนนี้ น้ำมันเราก็หมดแล้วครับ นะมาดูอัปเดตระยะทางกันนิดนึงเนาะเราวิ่งมาได้ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตร เดี๋ยวเรามาอัปเดตข้อมูลกันนะครับสิ้นสุดในเรื่องของการทดสอบรถนะครับอาจารย์ก็เราเริ่มเดินทางกันตั้งแต่จังหวัดตากนะครับ ลงมาถึง
หาดใหญ่เป้าหมาย
หาดใหญ่ศูนย์อนันต์มอเตอร์เราได้ rate ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสอง เราก็มีการเดินทางต่อไปที่ด่านสะเดานั้นเราไปหยุดพักรถกับค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกสอง ตอนนี้น้ำมันเรายังไม่หมดก็เลยเดินทางต่อขึ้นไปทางสุราษฎร์ธานีเพื่อที่จะขับให้น้ำมันมันหมดแล้วก็แน่นอนครับเมื่อมาหยุดจุดนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดน้ำมันรถหมดตรงนี้เราก็จะมาขอสรุปตัวเลขรถคันนี้หนักอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า ตัน วิ่งจากตากลงมาจนถึงจอดตรงนี้นะครับระยะทางอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรครับอาจารย์
ครับ
และน้ำมันที่ใช้ไป สี่ร้อยห้าสิบสี่ ลิตร ในส่วนของน้ำยาแอดบูไป ยี่สิบหก ลิตร พอดีพอดีเลย อันนี้คือการทดสอบในส่วนของการใช้งานจริงไม่แนะนำให้นักขับทุกท่านขับจนน้ำมันหมดเนาะวางแผนในเรื่องของการเติมน้ำมันด้วยน้ำมันหมดระหว่างทางอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุด้วยย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นการทดสอบเท่านั้นเราได้วางแผนในเรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอย่างดีแล้วจะฝากพวกเราด้วยอาจารย์
ครับ
ที่ติดตามอยู่เนาะทริปต่อไปที่เราจะขับจากใต้ขึ้นเหนือแล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าเราจะไปที่ไหนกัน
น้ำมันเต็มถังเช่นเดิมครับ
เป็น One Tank One Trip เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ครับผมงั้นฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเราจะทดสอบจากใต้ขึ้นเหนือ
โอเคทริปนี้ก็สมบูรณ์
สมบูรณ์จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ผลการทดสอบ One Tank One Trip จากภาคเหนือลงใต้ได้ระยะทางเกินคาดไปมาก เรามา challenge กันต่อ ว่าจากใต้ขึ้นไปเหนือ Volvo เอฟ เอ็ม Euro ไฟว์ กับน้ำมันหนึ่งถังจะไปได้กี่กิโลเมตร ติดตามตอนต่อไปใน One Tank One Trip อี พี สอง